และต่อไปนี้เป็นข่าวใหญ่ของคาราบาวนะครับ เพราะว่าตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์อันเป็นที่น่าสงสัย เมื่อจู่ๆก็มีป้ายพาดพิงถึงวงดนตรีคาราบาวผุดขึ้นทั่วทั้งเมือง ข้อความบอกว่าคาราบาวถูกป้ายสี สถานการณ์ดังกล่าวได้ก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย
ก็เอะใจเหมือนกันขี่รถไฟมาก็เห็นป้ายนี้ตลอด
ก็อยากจะรู้สาเหตุเหมือนกันว่า
พี่ถูกป้ายสีอะไรเหรอครับ
เรื่องอะไรที่ถูกป้ายสี
คิดว่าเขาคงจะเล่นการเมืองนะมั้งครับเนี่ย
มันมาป้ายกันทำไมวะเนี่ย
อยากรู้ว่าใครมาแกล้งหลานแอดของป้า
ไม่ยอม ผมคนหนึ่งเข้าข้างคาราบาว
ก็ขอให้พี่แอดสู้ต่อไปครับ
ถ้าไม่ผิดจริงก็ขอให้สู้ต่อไปอะค่ะ
อย่ายอมแพ้ครับนายแอดครับ สู้ต่อไปครับผม
ฝากบอกพี่แอดด้วยว่าเราจะสู้พี่แอดสู้สู้
และเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันนี้นายยืนยงโอภากุลพร้อมด้วยสมาชิกของวง ได้เปิดแถลงข่าวเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ครั้งนี้
เรื่องที่พวกเราถูกป้ายสี แต่ขอยืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะสีที่ป้ายเป็นสีแดง เป็นสีแห่งพลัง เมื่อมารวมกับคาราบาว จึงกลายเป็นเครื่องดื่มคาราบาวแดง ซึ่งผมและเพื่อนๆร่วมกันผลิตขึ้นมา ผมอยากจะบอกว่าคาราบาวแดงจะเหมือนกับบทเพลงของผม ซึ่งไม่เคยทำให้ทุกท่านผิดหวัง เพราะคาราบาวแดงก็เชิดชูนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คนไทยผู้ยิ่งยง เหมือนกับบทเพลงคาราบาวครับ
เราจะออกเมื่อไหร่ครับ
ออกวันนี้ครับ
ลงทุนไปเยอะไหมครับ
ทั่วทั้งประเทศเลยครับ
มีตำนานของการต่อสู้ สู่อิสรภาพและเสรี ปกปักพิทักษ์รักแผ่นดินนี้ วีรกรรมของชนชาติไทย บรรพชนไทย คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคนไทยผู้ยิ่งยง คือลูกหลานตั้งมั่นเจตจำนง สืบทอดเจตนา เหนื่อยกายจะยิ่งฝ่า เหนื่อยใจจะยิ่งฝืน ปกป้องพื้นดินให้ยั่งยืนเจกเชนบรรพชนไทย คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคนไทยผู้ยิ่งยง คาราบาวคารวะมันคง ยืนยงขอยืนยันตะวันแดง คาราบาวแดง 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 ขอยืนหยัดเชิดชู
คาราบาวแดง
นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
เชิดชูนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
โปรดอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนดื่มทุกครั้ง